ค่ะชื่อปิยธิดา ละออประเสริฐสุข ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ เป็นพนักงานจ้างงานม สามสาม ของบริษัทซินเน็ค ประเทศไทย จำกัด มหาชนค่ะ
อยู่การทำงานกี่ปีครับ
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ
โอเค ผลที่ได้รับจากการทำงานนี้ทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็งานที่ก็ทำงานที่ได้รับมอบหมายจากพี่ๆที่ออฟฟิศนะคะ แล้วก็มีคีย์ข้อมูลนิดหน่อยค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วยงานอื่นๆค่ะ
โอเค ความสุขกับกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็กิจกรรมที่ได้ทำนะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ สนุกทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นโยคะเต้นนะคะ ก็เข้าร่วมได้หมดเลย สนุกมากๆเลยค่ะ
โอเค เงินเงินที่ได้รับจากทางบริษัทนี้ไปทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะเอาเงินที่ได้รับนะคะ ไปใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ
โอเค กล่าวอะไรที่จะขอบคุณบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ บริษัทซินเน็ค ประเทศไทย จำกัด มหาชนนะคะ ที่มอบโอกาสให้ได้มาทำงานที่นี่ค่ะ แล้วก็ขอสัญญานะคะว่าจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ